สวัสดีครับ ผมบูมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดจากบริษัท Local for You วันนี้ครับอยากจะมาพูดถึงประเด็น ของเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับที่กำลังแย่ลงแล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ว่าต่างประเทศด้วยนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่เราช่วยดูแลลูกค้าในออสเตรเลีย หรือว่าอเมริกาอยู่เนี่ยส่งผลทำให้ ข้าวของเครื่องใช้มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ร้านอาหารมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เครื่องปรุงหรือว่าวัตถุดิบต่างๆ ในการทำอาหารราคาสูงขึ้นใช่ไหมครับทำให้ เจ้าของร้านอาหารนะครับ ก็ต้องเซตราคาที่ร้านสูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วราคาที่อยู่ในแพลตฟอร์มที่ เราจะต้อง cover ค่าคอมมิชชั่นของเรา ก็ต้องตั้งราคาให้มันสูงไปมากกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ แล้วลูกค้าของร้านเราจะรู้สึกยังไงบ้าง เมื่อเขามาเห็นราคาใหม่นะครับที่ถูกปรับขึ้น สิ่งแรกคือ ถ้าลูกค้าเต็มใจที่จะยังสั่งออนไลน์อยู่นะครับ เขาก็อาจจะสั่งจากปกติเดือนละ 2 ครั้งก็อาจจะเหลือแค่เดือนละครั้งนะครับ เขาสั่งน้อยลงเพราะว่าเขาเองก็ต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเหมือนกัน 2ถ้าเขาเห็นว่าสั่งผ่านออนไลน์มันแพงเกินไป เขายอมที่จะเดินทางไปทานที่ร้านนะครับ ก็ทำให้ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่คิดแบบนี้เหมือนกันหมดทำให้ที่ร้านเต็มไปด้วยลูกค้านะครับ ยืนรอคิวกันหน้าร้าน บริหารจัดการก็ยากขึ้นนะครับ วุ่นวายแล้วก็ยุ่งและเหนื่อยมากๆนะครับ แล้วลูกค้าที่รอคิวนานๆ ก็อาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีต่อร้านด้วย หรือสุดท้ายนะครับ ลูกค้ามองว่า มันแพงไปหมดเลยอ่ะฉันยอมที่จะไปซื้อวัตถุดิบแล้วดู YouTube เรียนทำอาหารเองที่บ้านดีกว่า ก็เป็นไปได้ทำให้สูญเสียลูกค้าสูญเสียรายได้ไปนะครับ ไม่นานจากขายอาหารอยู่อาจจะวันหนึ่งอาจจะต้องมาขายกิจการของตัวเองก็ได้ ถึงเวลาที่ร้านอาหารส่วนใหญ่นะครับ ต้องเข้าใจว่า Local for You สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ เพราะว่าระบบของ Local for You ไม่ได้คิดค่าคอมมิชชั่นทำให้การตั้งราคาอาหารในระบบของเรานั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งสูงกว่าราคาที่ร้านนะครับ ลูกค้าก็จะยังสั่งอาหารออนไลน์ได้นะครับ 2. ลูกค้านะครับเขาสามารถสั่งอาหารมาทานที่บ้านได้เพราะ Local for You provide ระบบการส่งอาหารนะครับ มี delivery มี driver ให้นะครับ แล้วก็ 3 สุดท้ายนะครับ ระบบของเราใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องโหลดแอปอะไรเลย แค่ search Google เข้าไปหาร้านที่เขาอยากจะทาน ถ้าเป็นร้านของคุณพี่นะครับ แล้วคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ที่ Local for You สร้างให้นะครับ แล้วก็จะเจอว่ามีเมนูมีการสั่งอาหารที่ง่ายมากครับ และสามารถสั่ง ทานอาหารได้เลยโดยที่ในราคาที่ยุติธรรมสำหรับร้านอาหารและสำหรับลูกค้าเองนะครับ ถ้าสนใจอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อผมมาได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ